สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเฉลยข้อสอบสอวน.เคมีปี61ครับซึ่งเป็นข้อสอบจริงที่สอบเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2561 ครับโอเคฝากนักเรียนติดตามช่อง YouTube ของครูหน่อยนะพูดเร็วไปไหนเนี่ย <laughs> Chem Care ครับ CHEM วรรค CARE หรือผ่านทาง FanPage Facebook Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งก็ได้นะครับโอเควันนี้เป็นคิวของข้อที่12นะครับโจทย์จะว่ายังไงนั้นไปดูกันเลย สำหรับข้อที่12นี้นะครับเขาบอกว่าเมื่อนำสารประกอบต่อไปนี้มาละลายในน้ำโอเคละลายในน้ำนะแล้วแยกออกจากกันด้วยแล้วสารละลาย ในข้อใดมีสีทั้งคู่โอเคเขาถามว่าสารละลายในข้อใดมีสีทั้งคู่แล้วเมื่อครูเหลือบมองไปเห็นตรงนี้ผิดนิดนึงนั้นต้องเป็นห้อย2เมื่อครูเหลือบไปดูเนี่ยปรากฏว่าอ๋อข้อนี้เขาต้องการเช็คความรู้เกี่ยวกับธาตุ transition ครับ โอเค ข้อควรจำนะ ข้อ ควรจำนะครับก็คือธาตุ transition เนี่ย ไม่รู้เขียนถูกไหมนะธาตุ transition ธาตุ transition ทุกธาตุเนี่ยนะครับทุกธาตุเนี่ย จะ มีสีนะครับธาตุ transition ทุกธาตุจะมีสีเมื่อนำไปละลายน้ำนะครับมันจะมีสีดังนั้นเราก็ไปตรวจเช็คดูครับว่าข้อไหนที่มีธาตุ transition บ้างอย่างเช่นข้อกอไก่ครับ มี Mn อ่ะเดี๋ยวครูไฮไลท์ไว้ดีกว่านะ ข้อแรกนี้ Mn นะ แสดงว่า Mn นี้เกิดสีได้แต่กอไก่ตรงนี้ไม่เกิดนะไม่เกิด ต่อมาครับขอไข่อ่ะ CO ครับ คอควาย CR ครับ เหล็กครับ Fe งองูนิกเกิลครับ เห็นไหมนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งครับที่มันมีธาตุ transition เป็นองค์ประกอบครบหมดเลยนะครับครบหมดเลยนั่นก็คือข้อคอควายครับข้อนี้ตอบข้อคอควายได้เลยส่วนกอไก่ผิดครับ ขอไข่ผิดครับงองูผิดครับเพราะว่ามีธาตุ transition เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเพราะก็ถามว่าสารละลายในข้อใดมีสีทั้งคู่เห็นไหมข้อนี้ไม่ยากเลยง่ายๆนะครับ2นาทีเสร็จเลยข้อนี้ โอเคครับงั้นเดี๋ยววันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย